สวัสดีค่ะอีดอกวันนี้มี เอฟ ซี ถามเข้ามา เอฟ ซี นะถามเข้ามาว่าทำไมเวลาที่ทำคลิปน่ะแนะนำเฉพาะวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บอกแค่ว่ารถรุ่นโน้นรุ่นนั้นรุ่นนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่แค่โน้นแค่นั้นแค่นี้น็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตำแหน่งโน้นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ทำไมไม่บอกล่ะว่าวิธีการขันน็อตเข้าขันน็อตออกน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยขันเข้าทางไหนขันออกทางไหนอ่ะฟังดีๆนะหล่อน เดี๋ยวจะบอกเจ๊จะบอกนะว่าเวลาที่เราขันน็อตเนี่ยสมมุติว่านิ้วของเดียนเนี่ยนิ้วของเจ๊เนี่ยชี้เป็นเข็มนาฬิกาชี้ไปที่เลขสิบสองนะถ้าหมุนไปทางด้านนี้นะครับด้านขวานะคะอ่าก็เป็นการขันเข้าถ้าหมุนมาทางด้านซ้ายก็เป็นการขันออกนั่นเองนะนี่อันนี้หมุนขวาขันเข้านะคะแล้วก็หมุนซ้ายเนี่ยเป็นการขันออกนะคะอันนี้จำไว้ง่ายๆนะคะเจ๊ขอบอก